แกน คือนักข่าวคันปากของเราเนี่ยไปถึงปั๊บก็เอาเครื่องสแกนสแกนเลย ก็เลยเห็นพี่นัทใส่แหวน ที่คุณอ้ำซื้อให้เมื่อตอนวันเกิดมาด้วยแต่เห็น
อ๋อนี่ไงโชว์ไง
แต่ว่าเห็นใส่อยู่ที่ไหน นิ้วนางข้างขวา
เออกำลังนับนี่กำลังเทียบอยู่ว่ามันมือไหนเอานิ้วโป้งไปทางนี้มือขวา
จริงๆใส่นิ้วนางข้างซ้ายแต่รำคาญคันปากเดี๋ยวถามมากก็เลยเปลี่ยนเป็นข้างขวาก่อน
เป็นข้าง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
แล้วไม่คับเหรอ มือซ้ายเราจะเล็กกว่ามือขวานะ
ก็ อันนั้นเป็นไม่ใช่ธุระเราแล้วล่ะนะคะ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่ข้างซ้ายวะดูคำถาม
เออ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 ชอบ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 เออเข้าใจถาม
อยู่ข้างขวาเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่ข้างซ้ายกี่โมงวันไหนพูดมาระบุเลย
อืม
แถมล่าสุดเนี่ยนะคะ เห็นพี่นัทถ่ายแบบชุดว่ายน้ำครั้งแรกให้กับนิตยสารเล่มหนึ่งโอ้โหทำเลยอยากรู้ว่าทำไมถึงตอบตกลงแล้วคุณอ้ำเขาไม่หวงหรอเขาว่ายังไงเอาไปสัมภาษณ์พี่นัททีเดียวเลยจ้ะ
ครับ อืมนั่นน่ะสิฮะเอออยากรู้นะ
เหมือนเป็นแหวนก็เหมือนว่าวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ติดนิ้วไว้ไม่มีอะไรโอ้ยยังไม่รีบค่ะ <laughs> ก็จริงๆนิ้วไหนก็เหมือนกันนะคะมีคุณค่าทางนั้นละค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราก็แค่ตอนนี้ก็ใส่นิ้วนี้แล้วก็สบายใจค่ะ <laughs> ตอนนี้มันก็ทำอะไรก็สะดวกสะดวกก็มีค่ะมีนิดหน่อยนะคะน้องๆเห็นบ้างยังคะ
ก็เหมือนเป็นของแถม
เห็นหรือยังคะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
สวยไหมคะสวยไหมคะ
โอเคขอบคุณนะ
วอลลุ่มนะ
<laughs> ค่ะก็เป็นการถ่ายชุดว่ายน้ำครั้งแรกนะคะจริงๆก็ตัดสินใจอยู่นานนะคะเพราะว่ามีการถูกทาบทามมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วว่าเป็น10 ปีแล้วอะค่ะแต่ก็พอดีคอนเซปต์มันโอเคนะคือแบบมันไม่ได้ดูเป็นชุดว่ายน้ำคือดูเป็นแบบแฟชั่นมากกว่าแล้วก็ดูเป็นแบบว่า ดูแบบโบราณย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแล้วมันก็เข้า
อ้ำเห็นหรือยังเขาว่าไงบ้าง
น่าจะเห็นแล้วนะคะก็เห็นแล้วเขาก็บอกก็สวยดีชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนแรกต้องมีขออนุญาตอะไรไหมคะพี่
ไม่ได้ขออนุญาตค่ะก็แค่แบบว่าถามว่าโอเคไหมดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันตัดสินใจแล้วก็มีถามผู้ใหญ่ถามอะไรหลายๆคนด้วยว่าเหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็บอกว่าดีค่ะ
แล้ว เคยมีถ่ายแฟชั่นคู่กันแล้วจะลองมีแฟชั่นชุดว่ายน้ำคู่กันบ้างไหมคะ
โอ้คงไม่ค่ะ <laughs> ก็แค่นี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ แบบถ่ายเก็บเอาไว้แล้วก็คิดว่าเป็นแฟชั่นที่น่าจะเหมาะกับตัวเองที่สุดแล้ว
เอาเป็นว่าโอเคไหมถ้าคุณอ้ำอธิชาติกับคุณนัทอะไรเงี้ยเป็นคู่แท้กัน
โอเคไหมถ้าเป็น
โอเค โอเคไหมคะโอเลยค่ะโอเลย
โอเลยโอเคได้ฟังอย่างนี้ก็โอเคเนาะ
โอเค คันปาก